ฮอดเลยพี่น้องแก่งกระต่ายเมืองคงเซโดนสองสาม
มันเป็นปลาเนี่ย
ก็มีของกินก็คือปลาเนาะแล้วก็แจ่วพี่น้องแล้วก็มีตำบักหุ่งอ่ะเดี๋ยวไอ้บัวไลกินโซ่ในตี้จากบาท
หน้าพิจารณากับบ่ขาวบ่ได้บวกกับมุมกล้องเนี่ยเอา
อ่า
จะหน่อย
น่าจะได้ใช้งานไว้ไว้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนี่ไว้เสื้ออยู่นี่รถเดี๋ยวนี้ฮะนะมาหอดเนาะเพิ่นกะฝากรถเธอได้ต่อขั้นพอ
คันละห้าลูก
คันละหาเนาะวิธีการฝากมันยังคือเห็นมีมีอันนี้
มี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 อ่ามีเลข แต่ว่า
มีเลข
มีเลขที่ฝากในรถเขียนในรถเขียนใส่รถ
เอออ้าวมาเฮ็ดจังได๋ล่ะเฮ็ดให้เบิ่งในติแหละวิธีการฝากรถแบบบ้านเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
มาแล้วก็ แม่นแม่น
คันละหามันกี่เพิ่นก็สิเบิ่งสิแย่งรถเฮาให้
แม่นรักษาเบิดทุกอย่างเพื่อความปลอดภัย
โอ้โดยโดย โดย
นี่เฮาก็เบิ่งเลขรถไปที่
เนาะอ้าวมื้อนี้ได้เลข
ตัวตัวนี้บ่ให้มันบ่ให้มันหายตัวนี้
ให้ข้อยรักษาตัวนี้
รักษาตัวนี้ไว้บ่ให้มันหาย
เออ
ถ้าตัวนี้หายแล้วจะเอาหนังสือ เอาพ่อแม่เจ้ามาเอาพ่อเอาพ่อใหญ่บ้านเจ้ามา
มาเอารถ
จะมาเอารถคืนได้
โดย
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องมาเที่ยว
โดยดังนั้นมาต้องรักษา
รักษาตัวนี้บ่ให้มันหาย
อันนี้เนาะ ถือว่าเป็นปีแล้วเนาะนี่หั่น
เป็นปี
เป็นได้ทั้งปีแล้วก็แบบว่าเฮาบ่ต้องจีกทิมจีกทิมเพราะแต่มันห่กเนาะเฮาใส่แล้วใส่ซ้ำกลับมาใส่อีกได้เนาะ
อ่าความ บ แม่ ได้ได้ได้โอเคบ่ให้มันหายเด้อ
โอเค เบิดมันหายเนาะ
อ่า
แล้วเพิ่นสิไม้ไว้เก้าสิบเจ็ดอ่า
เบิ่ง อ่าเก้าเจ็ดนี่ไม้ใช่นี่ไม้ไม้ก็ได้แล้วแต่
แล้วเพิ่นจะไม้ใส่นี่ให้ อ๋อโดยโดยเพิ่นสิมีหมองไม้เนาะว่าโอเค
เก้าเจ็ด
number อันนี้จะต้องถือกันเนาะเก้าสิบเจ็ด
โอเคเอาตัวนี้มายืนเอาตัวนี้มายืน
นี่ก็ต้องเก้าสิบเจ็ด
ถ้าตัวเลขเจ้ามายืนก็เอามาเอาตัวนี้บ่บ่ตรงกันก็บ่ให้
บ่ให้เอากลับอีก
บ่ให้รถ
โอเคเนาะ
ถูกบ่
ถึงแล้ว ดังนั้นถ้าไผมาเที่ยวเนาะ
<laughs> แถวบ้านจันเปียว
เมาเท่าใดก็ตามต้องเก็บรักษาไว้ดีๆว่าซั่นได้ย่างเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> อ่า
จักหน่อยช่วงปีใหม่ลาวคนคือสิหลายขนาดเนาะ
แน่ห้าพันกีบจ้า
อ่าไว้ในนี้ดีๆ
นี่
โดยเดี๋ยวลงไปเบิ่งอยู่ลุ่มก่อนว้าวสบายดีเด้อท่านผู้ชมทุกคนมื้อนี้สหองสิพาท่านผู้ชมทุกคนมาเที่ยวที่สถานเที่ยวที่ใหม่แห่งเมืองคงเซโดนหากความจริงแล้วมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าเก่าแก่แล้วของเมืองคงเซโดนสหองเคยมานี่หลายปีแล้วตั้งแต่ข้าวเฮียแล้วเพิ่นกำลังมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองคงเซโดนเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปว่า
ขอขอบใจ
เป็นแนวใดมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวใด และเฮามีแขกรับเชิญมื้อนี้ ต้องติดตามเนาะ ไปไป เฮ็ดอีหยังหั่นน่ะบ่าว
ไว้ห้างขายเครื่อง
โอ้เฮ็ดไว้เพื่ออันนั้นห้องต้อนรับนักท่องเที่ยวปีใหม่นี่บ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ปีใหม่ก็เปิดบ่
เปิดประจำ
โอเคเนาะ
ปีใหม่
โดยโดยมีร้านเขาบ่ลูกมีเขาขายของกินบ่
แม่นแม่นมีขายเบียร์ขายข้าวขาย
ครบทุกอย่างเนาะ
ปิ้งปลาตำบักหุ่งครบ
โอเคเดี๋ยวลงไปเบิ่ง นี่ทางโลกเพิ่นพี่น้อง โอ้ต้นมักเดือแต่ว่านี่ เออนี่ ทางโลงเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ แล้วก็ลงมาก็เป็นแก่งกระต่าย เนี่ย นี่ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะให้ชมวิวไปก่อนเด้ออ่าชมวิวไปก่อนเนาะเป็นแนวใดอันนี้คือสายน้ำเซโดนเด้อพี่น้องเด้อแม่น้ำเซโดนบ้านเฮาเองนี่แหละ ก็จะงามในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงแล้งแล้วก็จะเห็นแก่งขึ้นมาหลายๆสามารถเล่นน้ำได้อยู่ ซึ่งสถานที่แห่งนี้สองเคยมาตอนข้าวเฮียนเนาะก็บ่ได้มีตูบหยังแบบนี้ดอกตอนเฮียนจบ เคยมาตอนนั้นจื้อไว้ว่าจื้อได้ว่ามาช่วงปีใหม่ลาวช่วงนั้นก็เลยว่าพากันมาผู้บอกว่าขี่หยังมาขี่รถถีบได้มาพี่น้องบ่ได้ขี่รถจักรแบบนี้ได้ขี่รถถีบซ้อนกันมาเนาะเพื่อสิฮอดตั้งแต่โค้งเขามานี่ประมาณชั่วโมงหนึงเนาะพี่น้องเนาะ แต่คันว่าสองมาเดินทางมาแท้ๆนี่แม่นขี่รถจักรมามื้อนี้แม่นครึ่งชั่วโมงฮอดเนาะเพื่อฮอดในนี้เลยทางมาสะดวกสบายแฮง เดี๋ยวบอกบรรยากาศเลยเนาะ ฮู้คัก คักแล้ว มีแต่กลุ่มเฮาบ่นี่เป็น private เลย มาฮอดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย นี่ทีมงานเฮามื้อนี้ไอ้บัวไล
สบายดี
แล้วก็จันน้อยเก่าโกสตูดิโอเนาะ
สบายดีสบายดี
พูดหมอหน่อยหันอีหยังนะ <laughs> มื้อนี้หลังจากบ่มีแขกเนาะขออนุญาต ย่างน้ำหน่อยนึง ฝากฝากเกิบไว้ในตูบนี้เนาะ ก็จะมีเพิ่นขายตำส้มเนาะท่านผู้ชมเนาะไผมากก็ได้ อ่ะเดี๋ยวส่งภาพไปเบิ่งบรรยากาศมีหยังแหน่สั่งของกินจะสั่งหยังแล้วบ่
สั่งอันนั้นตำบักหุ่งกับปิ้งปลา
โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวสิไปสั่งเบิ่งแนวกินเนาะท่านผู้ชมเนาะเลยค่ะส่งกระเปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอามากินข้าวว่าซั่น แต่มันคงปิ้งป้าสุกแล้วบ่เอ้ย มีแตัวสุกนำแล้วบ่ป้าหยังห่ะ โอ้ปิ้งปลานิ่นบ่ก็สิมีครบเนาะเครื่องของเพิ่นขาย เพิ่นเลือกผู้ใด ขายดีบ่มื้อนี้วันพฤหัสมีแขกอยู่บ่ บ่ค่อยมีแขกปานใดเนาะ
มือมา
จักหน่อยปีใหม่นี่แหละสิหลายโอ้บ๊ายบายหน่อยนึง
ตอนบายบาย
โอ้เนาะแนวกินเพิ่นก็สิมี ลูกซีนพี่น้อง
นี่
นี่ลูกซีนเด้อเบิดน้ำเลยท่านผู้ชมเอ้ยเสียใจเด้ แล้วใช้ปิ้งป้าอยู่ไสบ่ทันได้สุกบ่
ปลานิลปิ้งสุกแล้ว
โอ้ปิ้งสุกแล้วเรียบร้อยแล้วป้านิ่น มีเพิ่นใส่หัวสิงไข่นี่แซ่บเป็นสูตรแบบโบราณแต่กี้เขาเฮียนหั้นนะตอนสมัยเขาเจ้า กินเลี้ยงอยู่โรงเรียนเนาะมักปิ้งปลานิ่นสูตรนี้แหละท่านผู้ชมปิ้งปลานิ่นยัดยัดหัวสิงไข่แบบนี้เนาะคิดว่ายังคือเก่าตอนนี้มันราคาเท่าใดหั่นเอ่ย
สี่สิบห้าพัน
สี่สิบห้าพันตัวหนึ่งหรือสองตัว
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งสี่สิบห้าพันเนาะแล้วตำบักหุ่งนี่ได้เท่าใด
ตำบักหุ่งสิบห้าพัน
ป้าถาดบักใหญ่พี่น้องเอ้ยถือว่าใหญ่ซ้ำถาดถ่ายคลิปเธอหนึ่งเลยแหละ อยู่นี่ยังให้เอื้อยซอยเล่าแน่ว่าเอิ้นแกงหยังนี่
แกงกระต่าย
แกงกระต่าย
โบหูคือกัน
ตามตามผู้เฒ่าเพิ่นเว้าก็ได้หรือว่าจังไดหั่นนะ
ว่ามีกระต่ายอิหยังมันตกลงไปในถ้ำมันบ่หรือว่าจะไดนี่แหละ
เออ
ได้ยินเพิ่นเว้าประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวสิสรุปให้ฟังเนาะแก่งกระต่ายนี่ก็คือว่ามันจะมีมีมีหูมีหยังอยู่แถวนี้แหละแล้ววันนี้มีกระต่ายหันมาตกลงใส่แม่นบ่
แม่นหูอยู่หรอกค่ะ
มีหูอยู่หลุมหั่นเนาะจะมีหูอยู่อยู่หลุม
แต่ว่าตอนนี้มันตัดเลย
อ๋อ อ่ะคือความหมายเนาะในแก่งกระต่ายนี่ก็จะมันจะมีหูหนึ่งอยู่กลางๆน้ำมาแหละเนาะแล้วบังเอิญว่ามีกระต่ายหันไปตกลงไปหันเนาะ แล้วก็ เลยเป็นที่มาแล้วก็ชื่อเอิ้นว่าแก่งกระต่ายแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นบ่อนท่องเที่ยว ที่บ่แม่นคนพื้นที่จะบ่ฮู้แหละต้องแม่นคนพื้นที่เองจึงสิฮู้เนาะ มื่นแท้ เชื่อว่าจักหน่อยนี่ช่วง บุญปีใหม่ลาวเนาะคนน่าจะมาหลายกว่านี้อีกแล้วบ่ก็สวยๆนี่ก็คนสิมาเนาะเดี๋ยวเราไปกินปิ้งปลาแล้วก็กินตำบักหุ่งนำกัน YouTube เนาะกับไอ้บัวไลและไอ้น้อยลิสมัยแต่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เบื้องพุ่นอีกเดี๋ยวสิฝากกล่องไปนำไอ้หน่อยก็ได้แล้วก็เบิ่งเขาจะหาปลาอยู่เบื้องพุ่นมีคนหาปลามีวิถีชีวิตของชาวบ้านนำเนาะท่านผู้ชมเนาะไปเป็นจังไดกะ เอาปิ้งปลาปิ้งหนึงเด้อ อ่ะให้เพิ่นไปส่งซะเพราะว่าเขาอยากข่อยมื่น เขาบ่ถนัดทางย่างพี่น้อง อ่าของกินเพิ่นมาเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ปิ้งปลาเนาะแล้วก็พร้อมกับแขกที่เพิ่นกำลังเตรียมทยอยมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ซื้อ
มาลายเอาทำบัตรเราจะบาทเขามา
โอ้เพิ่นพามา นี่ตรงนี้เนาะก็มีของกินก็คือปลาเนาะ แล้วก็แจ่วพี่น้อง แจ่วแจ่วนี่มันแจ่ว แจ่วขิงเนาะ
จะดมเบิ่งว่าจังหูว่าเจียวคิง
แล้วก็ มัน
มาสวยโทรหา
กินมันแบบนั้นอืมแล้วก็มีตำบักหุ่งอ่ะเดี๋ยวไอ้บ่ไลกินโซ่ในตี้จักบาทซิมให้เบิ่งแหน่จักบาทจักใด อ่ะ ซิมซิมจักบาท
แม่ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
เสบนัวยั่วๆแคมเซ่เด้อท่านผู้ชม
ยำยำคำใหญ่ๆแบบได้คลิป อันนี้มันคลิปเป็นเรื่องจริงแน่
เรื่องจริงเด้อนี่
เรื่องจริงบ่มีบ่แม่นการแสดงเนาะ
จะซุ่มชนะหลายได้นายซิวหลาย
โอ้
บ่ได้ช่วยนาแต่เช้าเด้อ
ช่วงนี้ช่วงนี้ใส่ใส่โฟมฟิต
ตายค่ะ
แม่นบ่
โฟมล้างหน้าพิษแต่ว่าหนากับเบอร์ขาวบ่ได้ บวกกับมุมกล้องเนี่ยเอา
อืม
อ่า
เดี๋ยวเราให้ไปเบิ่งบรรยากาศเอาซ้ำนี้ก่อน
ยำกรอบกรุบกรับกรุบกรับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ย ผักกระโดนเลยเนาะ
นี่เข้าเป็นพักยังก่อบ้านเจ้า
ฮะ
พักยัง
ผักกระโดน
เออถูกต้องพักกระโดนและนี่ปิ้งป่านี่ก็แซ่บ
อยู่บ้านนี่ไปได้เด้อบ้าน
เพิ่นลงมาหอนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็หอนเนาะต้นต่างๆก็เลยได้เด้อนี่บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนั่งกินข้าวท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะลมพัดเย็นๆจักหน่อยก็เตรียมสีฟ้าสีฝนอีกแล้วเด้นี่
เอาจริงเดี๋ยวนี้ฝนบ่ตกเลยครับมันเย็น
มันเย็นเออยันแต่ฝนตกบ่เท่านั้นแหละพี่น้อง
ฝนตกกันอยู่บ่ได้
บ่ได้ดอกฝนตกก็ขึ้น <laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ปิ้งปลาแม่นสูตรแบบโบราณเนาะสูตรแบบเฮาเฮาคือฮอดเฮากินตอนสมัยเฮาเรียนหั้นนะนี่ปลานิลเนาะโอ้นี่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 เบิ่งเด้อจำเจียวจำเจียวพี่น้องอืมอืมผักอี
โอ้ มันมืดนั่นแต่อยู่เด้อืม
ได้อยู่ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินี่ตำบักหุ่งพี่น้องนี่เด้อตำบักหุ่งตำบักหุ่งนี่
มันก็ สีสันตำหงเนาะได้เรื่องแซ่บบ่
อืม ครับพี่น้อง
โอ้นี่ผักกระโดน
ผักกระโดน
ข้าวเหนียวอันนี้
จะมากผักกระโดนมาจิคือถ่วงท้องเสือละ
ฮะโอ้มีก้อยกุ้งเนาะถ้ามาขายก้อยกุ้งเนาะ
อืมเนาะ
แก้งกระต่ายเนาะจะมาย้อนไปอีกสิบปีสิบกว่าปีเมื่อหลังเนี่ยเคยลงเลือกในยุคที่ว่ารถรถยนต์รถใหญ่รถอันนี้บ่ค่อยหลายนะคนเฮามันว่าไงพาหนะมามันบ่มีเขตนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแต่ว่าคนแบบว่ามาเที่ยวหลายแหละในเขตเมืองโคกว่าซะ
อ่าฮะ
แต่พอมันมาลงเรื่องทางดีรถหลายนี่ผู้คนก็หันไปหลินเที่ยวทางอื่นทางไกลกว่าเลยเฮ็ดให้แหล่งท่องเที่ยวนี่เงียบไปในช่วงหนึ่งและเพิ่นมาเปิดขึ้นมานี่ครับอยู่ในยุคโซเชียลเนาะมีโซเชียลมีเดีย
อืมมีโซเชียล
ก็เฮ็ดให้คนรู้จักเลยกลับมาฟื้นฟูอีกบาทหนึ่งแต่ว่าผู้คนก็รู้สึกว่าทุกคนก็อยากมาเนาะแบบว่าเห็นใน
เออ
Facebook อิหยังต่างๆก็อยาก
เออ
จะเห็นในไสจะจาก
มาบัดนี้
ก็
มาเนี่ย
บัดนี้มันก็เข้ากับยุคนั้นมันแพงพอดี
แม่นเออ
มันไกล
จะเห็นในไสจะจะพามา
ข้อยก็เห็นใน Facebook ที่ว่าเขาไลฟ์สดอีหยัง
แม่นบ่
เออผู้สาวเหรอ
ก็ ก็เออก็ทั้งผู้สาวทั้งกระเทยนะแบบว่ามันก็มันก็โลกโซเชียลมันเฮ็ดให้คนลือพื้นกันมาว่าซะ
รู้จักหลายขึ้นเนาะ
เออรู้จักหลาย
นี่เจ้าจะเสื้อบ่แกงเทิงๆหมองมันเป็นตาตาเทิงๆอะนะ
อืม
แม่ข่อยก็พอข่อยแล้วก็ข่อยเคยถ่ายรูปอยู่หัน
อืม
เคยมีรูปตอนยังหน่อยอยู่นี่เนาะอยู่บ่อนแกงบ่อนเทิงๆนี่เนาะแบบอีแม่เราก็เคยเล่าอยู่สมัยเราหันก็มาลินนี่แหละ
สมัย เป็นบ่าวเป็นสาว
เป็นบ่าวเป็นสาวเพิ่นจีบกันก็มาลินนี้ก็พากันมาลินไกลๆบ้านเนาะกับมันกับเนื่องจากว่าตะกี้มันก็บ่มีรถใหญ่หนทางไปมามันก็ยุ่งยากสิเมื่อเซนี่ยังบ่แม่นเบิดมื้อพุ่นบ่จึงฮอดเนาะ
ห่วยสมัยเพิ่น
สมัยตะกี้หั่นนะก็เลยว่ามองใกล้ๆแต่เพิ่นว่าขนาดมาแก่งกูนี่ยังไปสโมงเออมาแก่งกระต่ายนี่
เป็นบ่าวเป็นสาวนี่อยากว่ารุ่นพ่อเฮาก็แม่นรถถีบ
แม่น คันมีเงินแน่กะรถดรีมรถเจ็ดสิบเนาะเออตามตามฐานะที่มีอะไรว่าซั่นซะแก่งอยู่เมืองคงนี่ก็สิมีแก่งแก่งอยู่แขวงสาละวันและที่ใกล้ๆกับเมืองคงนี่เนาะก็สิมีแก่งกระต่ายแก่งกู้แก่งกู้นี่จะอยู่ในเมืองวาปีแหละเนาะขึ้นกับเมืองวาปีแล้วแต่ว่าแก่งกระต่ายนี่ขึ้นกับเมืองคงเซโดนเด้อพี่น้องเด้อใครมาเที่ยวก็มาแวะได้มานั่งชมบรรยากาศเย็นๆกินข้าวนั่งตูบแบบนี้แหละเนาะแล้วก็โซเลกันเบิ่งธรรมชาติท่าฮ้อนกระโดดน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่น้ำอยากขึ้นมื้อนี้หั่น
น้ำขึ้นบ่เนี่ย
น้ำอยากขึ้นจักหน่อยเพราะว่าฝนตกสวงวังจักมื้อก่อนนี่นะโอ้งามอีหลีบรรยากาศ
คือว่าเป็นแห่งเดียวได้ในเมืองคงเฉพาะเฉพาะอ่าที่ว่าแก่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเฉพาะเมืองคงเนาะ
อืม
มันเป็นแก่งเดียวแห่งเดียวเนาะ
แม่นแม่นที่ไปนั่งตูบอยู่อ่าบ้านกินหมักแตงหั่น
ด้านเดียวก็เป็นหาด
ตันเดียวเป็นหาดซื่อๆเนาะอันนั้นเขาเอิ้นว่าหาดอันนี้เขาเอิ้นว่าแก้งเนาะจะแตกต่างกันจักหน่อยเนาะอันนี้เนาะพี่น้องเนาะส่งนี่โอ้ยยี่ห้อแม็กเลดี้เนาะเบิ่งติขาความจริงเด้อพวกยาวเกินขาลงไปอีกเป็นครึ่ง แล้วก็แนวไปก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะแล้วพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะเป็นตัวไปบอนที่เพิ่นบอกว่ามีหูน่ะจะแม่นบอนที่เป็นแก่งน้ำตกหันหลายๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วลงไปพุ่นแนวไปก็สิเห็นเป็นหาดทรายขาวๆเนาะหาดทรายแต่ว่าแถวนี้จะมันมันจะเป็นแบบน้ำเสที่กว้างแล้วจะมีเป็นไปแบ่งอยู่บอนหาดทรายเนาะแถวนั้นก็จะแคบเข้าไปหรือว่าแถวนี้สิเอิ้นง่ายว่าเป็นเวิ้งเป็นแก่งเลยเนาะพี่น้องเนาะกว้างที่สุดเพราะว่าเป็นเวิ้งเป็นบริเวณเวิ้งของสายน้ำเซโดนเนาะพี่น้องเนาะปาโธบรรยากาศบรรยากาศดีลมพัดบ่อยๆเขาเจ้าก็เหมาะสำหรับการนั่งแช่แช่น้ำแล้วก็จิบน้ำลำไยเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะเสียดายเสียดายว่านี่ไปซักยามาเนาะไปฉีดยาไฟเซอร์เข็มที่สามมาและบ่ฮู้ว่าเกี่ยวกันหยังหรือบ่แขนก็เกิดการบวมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่สองเคยบอกว่าเป็นประดงหั่นนะแต่ว่าเมื่อวานบ่ได้กินแอลกอฮอล์แม้แต่น้อยหนึ่งเลยแต่ก็แขนก็บวมขึ้นมาดังนั้นมื้อนี้ก็ยังบวมอยู่เป็นเดอะฮักละแขนนี่นะคือคือเฮามาหลินจังซี่เนาะตูบนี่นี่เฮาบ่ได้เสียค่าเช่าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาก็ช่วยช่วยเข้าไปนะเอาบ่
บ่ได้ซักยาเมื่อวานนี่ แล้วก็ประดงขึ้นอีกนี่เด้เบิ่งแม่ไข่ขึ้น
เออแบบนี้ก็บางน้อยนี่ยังบ่เชื่อ
โพดอีหลี
บางน้อยก็ยังว่าเป็นน้ำยา
บักน้อยเป็นบ่
เต็มโต
บางน้อยก็ว่าเป็นซักยาแล้วก็เป็น
ฮะแบบแบบความหมายว่ามันมันต้านคือสิต้านพยาธิเฮาหั่นนะมันมันเข้าไปแพ้กันหั่นนะเออ
ไปดง เออ มันกระทบ กระทบกับพยาธิตัวอื่น
แม่นมันไปมี action กันกับพยาธิส่วนโตเฮาว่าซั่นซะมันก็แล้วแต่คนคือแม่ข่อยมีพยาธิก็ยังบ่เป็นหยัง
เออมันก็แล้วแต่
เออ
ภูมิต้านทานหรือว่าพยาธิดังกล่าวมันก็มันบ่คือกันดอก
แม่นร่างกายคนเฮามันบ่คือกันเด้
ไอ้มันโต
บ่พื้นอยู่จักหน่อยมันก็ไข่ทำอิฐเขาก็พื้น
มันพื้นแบบ เออมันก็ไข่คือกันหมดแล้ว
เออมึนหมดทำอิฐให้มันไข่มันมันแบบตุ้มๆตุ้มๆก่อน
เออหมดหมดมันก็ว่าแบบเดียวกันก็ว่านี่มันถือของถือของคือไอ้มันซักเข็มอะ
เออ ข่อยอะ ไปถือไปถือของของอยู่ห้องหมอแล้ว ได้เหรอหัวเมื่อวานตัวเองก็เห็นแล้วเห็นมือตัวเองเป็นแบบไข่ๆเอาแล้วเฮ็ดแล้วว่าซั่น
บ่แม่นว่ายาอันบ่ดีดอกมันก็มีผลข้างเคียงกับพยาธิเล็กๆน้อยๆมีผลข้างเคียงบ่แม่นว่ามันกระทบให้
แม่นแม่น แม่น
ผลข้างเคียงกับกับพยาธิของบางคน
แล้วก็แล้วกับแล้วแต่สุขภาพเฮาภูมิต้านทานเฮาอีกภูมิต้านทานเฮาบ่หลายเด้
เออบางคน เนาะ มันก็เป็นจำนวนน้อย
แม่นแหละขนาดแม่เฮาสุขภาพบ่ดีเพิ่นก็ยังบ่แพ้แต่เฮาแข็งแรงก็ยังแพ้หั้นนะแพ้ทุกอย่างเนาะรวมไปฮอดความฮักพู้นแหละว่าไปอีกเออความจริงหั้นอยากพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเบื้องพุ่นเขาเจ้าหาปูหาปลาวิถีชีวิต
นี่เล็กน้อยมันไป
แต่เนื่องจากว่าน้ำน้ำขึ้นแล้วเฮาลอยน้ำบ่เป็นแล้วเฮาบ่ฮู้จักว่าสิย่างในขี้หินใดหรือว่าช่องใดย้านตกลงไปมันสิเกิดอันตรายหั้นนะแล้วก็เลยว่าบ่ได้พาไปเนาะและมื้อนี้สำหรับคลิปนี้เฮาก็น่าจะได้นั่งร่วมกันอีกหน่อยหนึงนั่งโซกันเนาะแล้วก็ซึมซับบรรยากาศไปอีกจักหน่อยหนึงและถ้าไผได้มาเที่ยวเมืองโคกเซโดนแขวงสาละวันก็อย่าลืมขึ้นฮอดคือเทนแก่งกระต่ายเนาะให้มาแวะมาส้มมาหลินนำกันได้แต่มื้อนี้สะห้องบ่าวบัวไลแล้วก็บ่าวน้อยเก่าโกสตูดิโอต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสถานที่ท่องเที่ยวนี่แม่นสำหรับเด็กๆโดยเฉพาะแหละนี่พู้นหลายคักหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะสองสามสอดซื้อกล่องหลวนแล้วมันจะหนักพ่อเด้อ
โดยไปตกดาบเว้นเว้นอีกแล้วนี่ไปถ่ายเอาหนาตัวนี้มาจะมาเป็นแนวนี้มันบ่เห็นดอกเฮ็ดได้แต่วะกูให้กูย่างหามึงเอ๋ยสมัยอยากดังแถวเว้ยว้า <laughs> ได้แบบบังได้นี่เนาะ นี่บ่ บ่นะเขาถ่ายบ่เป็น คือไปส่ง
ไปนะไปนะ กล้องรุ่นใดนะ ขอบใจหลายๆ <laughs> นี่คือตากล้องเขาเด้อพี่น้องเด้อ